มีช่วงหนึ่งของชีวิต ที่คุณเริ่มรู้สึกว่าโลกมันจริงจังกว่าที่เคย เสียงหัวเราะไม่ได้ง่ายเหมือนตอน ยี่สิบ การตัดสินใจแต่ละครั้งเหมือนมีราคาที่ต้องจ่าย คำพูดของคนอื่นเริ่มมีน้ำหนักมากกว่าที่อยากให้เป็น และคำถามบางคำถาม เริ่มตามหลอกหลอนคุณตอนกลางคืน ถ้าฉันเลือกผิดล่ะ ถ้าฉันช้าไปแล้วล่ะ ถ้าฉันไม่เก่งพอล่ะ ถ้าชีวิตมันต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปล่ะ และถ้าคุณกำลังอ่านตรงนี้ ผมอยากบอกคุณก่อนเลยว่า คุณไม่ได้แปลก คุณไม่ได้อ่อนแอ และคุณไม่ได้พัง คุณแค่กำลังอยู่ในวัยที่เริ่มเห็นความจริงของชีวิตมากขึ้น และสมองคุณกำลังพยายามปกป้องคุณด้วยการคิดเผื่อ คิดล่วงหน้า คิดเผื่อพลาด คิดเผื่อเสียใจ แต่น่าเสียดาย การคิดมากไม่ได้ช่วยให้ชีวิตปลอดภัยขึ้นเสมอไป บางครั้งมันแค่ทำให้คุณกลัวเกินเหตุ และที่เจ็บกว่านั้นคือ คนวัย สามสิบ บวกส่วนใหญ่ ไม่ได้คิดมากเพราะอ่อนแอ แต่คิดมากเพราะผ่านอะไรมาเยอะ เพราะเคยพลาด เคยเสียใจ เคยไว้ใจผิดคน เคยเลือกทางผิด จนตอนนี้คุณเริ่มอยากควบคุมทุกอย่าง แต่ชีวิตไม่เคยถูกออกแบบมาให้ควบคุมได้ทั้งหมด บทความนี้ไม่ได้ถูกเขียนมาเพื่อให้คุณเลิกคิด เพราะคนที่คิดลึกมักจะเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากกว่าคนอื่น แต่บทความนี้จะช่วยให้คุณคิดอย่างมีพลัง คิดอย่างฉลาด คิดแล้วไม่ทำร้ายตัวเอง เพราะความจริงคือ คนที่สำเร็จในวัย สามสิบ บวก ไม่ใช่คนที่คิดน้อยลง แต่คือคนที่เลือกว่าจะคิดเรื่องอะไร ถ้าคุณคือคนวัย สามสิบ บวกที่เหนื่อยกับความคิดตัวเอง ที่รู้สึกว่าหัวไม่เคยเงียบ ที่อยากใช้ชีวิตแบบสบายใจขึ้น บทความนี้เขียนขึ้นเพื่อคุณ และต่อจากนี้คือ บทแรกที่อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองความคิดตัวเองไปตลอดชีวิต บทที่หนึ่ง คุณไม่ได้คิดมาก คุณแค่แบกโลกไว้บนหัว คนวัย สามสิบ plus ที่คิดมาก ส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นคนอ่อนแอ แต่เป็นคนที่รับผิดชอบเกินไป ข้อคิดที่หนึ่ง คนคิดมากเท่ากับคนที่อยากทำให้ทุกอย่างไม่พัง อธิบาย คนที่คิดมากมักเป็นคนที่วางแผนเก่ง มองไกล กลัวทำคนอื่นเดือดร้อน ไม่อยากพลาดซ้ำ ไม่อยากเสียใจอีก ปัญหาไม่ใช่การคิด แต่คือคุณกำลังพยายามกันทุกความเสี่ยง ซึ่งเป็นไปไม่ได้ ตัวอย่างเปรียบเทียบ ลองนึกภาพแบบนี้ คนทั่วไปเท่ากับขับรถ คนคิดมากเท่ากับ ขับรถ บวกดู จี พี เอส บวกฟังเสียงเครื่อง บวกกังวลน้ำมัน บวกกังวลรถคันหลัง บวกคิดเผื่อรถเสีย บวกคิดเผื่อฝนตก บวกคิดเผื่อยางแตก สุดท้าย คุณไม่ได้ขับแค่รถ คุณกำลังแบกถนนทั้งเส้นไว้บนหัว ผลลัพธ์ถ้าคุณปรับมุมมอง เมื่อคุณเข้าใจว่าชีวิตเท่ากับมีความเสี่ยงเสมอ คุณจะตัดสินใจเร็วขึ้น เครียดน้อยลง โทษตัวเองน้อยลง กล้าลองมากขึ้น ข้อคิดที่ สอง คนวัย สามสิบ plus คิดมาก เพราะเริ่มรู้ว่าชีวิตไม่ได้ยุติธรรม อธิบาย ตอนเด็กเราถูกสอนว่า ตั้งใจเท่ากับสำเร็จ เป็นคนดีเท่ากับคนจะรัก ทำถูกเท่ากับได้ผลลัพธ์ดี แต่พอโตขึ้น คุณเริ่มเห็นว่า บางคนโกงแต่รวย บางคนไม่ดีแต่มีคนรัก บางคนพยายามแต่ก็ยังล้มเหลว สมองคุณเลยพยายามคิดทุกอย่างให้รอบคอบที่สุด เพราะคุณกลัวความไม่แน่นอน ตัวอย่างเปรียบเทียบ เหมือนนักมวยที่เคยโดนน็อก หลังจากนั้นเขาจะระวังทุกหมัด ไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอ แต่เพราะเขารู้จริง ผลลัพธ์ถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะเลิกโทษตัวเองว่าคิดมากเกินไป และเปลี่ยนเป็น ฉันแค่กำลังปกป้องตัวเอง ข้อคิดที่ สาม ปัญหาใหญ่ของคนคิดมากคือ คิดแทนคนอื่น อธิบาย คนวัย สามสิบ plus มักมีนิสัยแบบนี้ เขาจะคิดยังไงนะ เขาจะไม่พอใจไหม เขาจะมองเรายังไง เขาจะโกรธไหม แต่ความจริงคือ คนอื่นคิดเรื่องตัวเองมากกว่าคิดเรื่องคุณ ตัวอย่างเปรียบเทียบ คุณอาจคิดว่าโพสต์อะไรไปคนจะจัดคุณ แต่ความจริงคือ คนอื่นกำลังคิดว่าคนจะจัดเขา ผลลัพธ์ถ้าคุณหยุดคิดแทนคนอื่น วิน ใจเบาขึ้น กล้าพูดมากขึ้น กล้าตัดสินใจมากขึ้น เป็นตัวเองมากขึ้น ข้อคิดที่ สี่ คนคิดมากมักผูกคุณค่าตัวเองกับผลลัพธ์ อธิบาย ถ้าทำสำเร็จเท่ากับฉันโอเค ถ้าทำพลาดเท่ากับฉันแย่ ซึ่งนี่คือกับดักที่ทำให้คิดวนไม่จบ ตัวอย่างเปรียบเทียบ เหมือนคุณสอบตกหนึ่งวิชา แล้วสรุปว่าฉันโง่ ทั้งที่จริงคุณแค่พลาดเรื่องหนึ่ง ผลลัพธ์ถ้าคุณแยกตัวเองออกจากผลลัพธ์ได้ คุณจะฟื้นตัวเร็วขึ้นกล้าลองมากขึ้น ไม่จมกับความผิดพลาด ข้อคิดที่ ห้า ความคิดมากคือพลัง ถ้าคุณใช้ถูกทาง อธิบาย คนคิดมากมักเป็นคน วิเคราะห์เก่ง เข้าใจคนเก่ง วางแผนเก่ง เห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองไม่เห็น ปัญหาไม่ใช่ความคิด ปัญหาคือคุณคิดกับตัวเองโหดเกินไป ตัวอย่างเปรียบเทียบ มีด ใช้ทำอาหารเท่ากับมีประโยชน์ ใช้ทำร้ายตัวเองเท่ากับอันตราย ความคิดก็เหมือนกัน ผลลัพธ์ถ้าคุณใช้ความคิดเป็นเครื่องมือ คุณจะเหนือกว่าคนทั่วไป คุณจะตัดสินใจแม่นขึ้น คุณจะเข้าใจชีวิตลึกขึ้น ประโยคที่อยากให้คุณจำจากบทนี้ ถ้าคุณอายุ สามสิบ plus และคิดมาก อย่าเพิ่งคิดว่ามันคือข้อเสีย บางทีมันคือเครื่องมือที่รอคุณเรียนรู้วิธีใช้มันให้ถูก คุณไม่ได้คิดมากเพราะคุณอ่อนแอ คุณคิดมากเพราะคุณผ่านชีวิตมาจริง แต่ต่อจากนี้คุณไม่จำเป็นต้องแบกโลกทั้งใบคนเดียว
บทที่ สอง หยุดวงจรคิดวน วิธีจัดการความคิดแบบคนวัย สามสิบ บวกที่ฉลาดต่อชีวิต ถ้าบทแรกทำให้คุณเข้าใจว่า คุณไม่ได้แปลกที่คิดมาก บทนี้จะพาคุณไปอีกขั้น ไม่ใช่แค่เข้าใจ แต่ควบคุมความคิดได้จริง เพราะความจริงที่โหดแต่จริงคือ คนวัย สามสิบ บวกที่เหนื่อยที่สุด ไม่ใช่คนที่ทำงานหนัก แต่คือคนที่สมองไม่เคยหยุดทำงาน แม้ตอนนอน แม้ตอนอยู่กับคนที่รัก แม้ตอนที่ควรจะมีความสุข และถ้าคุณรู้สึกว่า บางวัน คุณเหนื่อยเพราะคิด บทนี้คือเครื่องมือที่คุณสามารถใช้ได้ทันทีหลังอ่านจบ ข้อคิดที่ หนึ่ง อย่าพยายามหยุดคิด แต่ให้เปลี่ยนช่องคิดแทน อธิบาย หลายคนพยายามบอกตัวเองว่า อย่าคิด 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 แต่สมองมนุษย์ไม่ทำงานแบบนั้น ยิ่งห้าม ยิ่งคิด เพราะสมองจะตีความว่าเรื่องนั้นสำคัญ ตัวอย่างเปรียบเทียบ ลองอย่าคิดถึงช้างสีชมพู คุณจะเห็นภาพชัดขึ้นทันที วิธีใช้จริงในชีวิต แทนที่จะพูดว่า หยุดคิดเรื่องนี้ ให้เปลี่ยนเป็น ตอนนี้ฉันจะคิดเรื่องนี้เวลากำหนดเวลา เช่น ฉันจะคิดเรื่องนี้ตอนหนึ่งทุ่มเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หนึ่ง. สมองรู้ว่าคุณไม่ได้หนีปัญหา สอง. ความคิดจะเบาลง สาม. คุณโฟกัสงานตรงหน้าได้ ข้อคิดที่ สอง แยกเรื่องจริงออกจากเรื่องที่สมองแต่งขึ้น อธิบาย คนคิดมากมักเอาสองอย่างมารวมกัน หนึ่ง. สิ่งที่เกิดขึ้นจริง สอง. สิ่งที่เราคิดว่าจะเกิด และส่วนใหญ่ข้อ สอง จะใหญ่กว่าเสมอ ตัวอย่างเปรียบเทียบ
เรื่องจริง หัวหน้าบอกเดี๋ยวคุยกัน สิ่งที่สมองแต่ง ฉันทำงานพลาด เขาจะไล่ฉันออก ฉันจะตกงาน ชีวิตพัง ทั้งที่จริง ๆ อาจแค่จะคุยเรื่องงานธรรมดา วิธีใช้จริง ถามตัวเองสามคำถาม มีหลักฐานไหม นี่คือความจริงหรือการคาดเดา ถ้าเพื่อนคิดแบบนี้ ฉันจะบอกเขาว่ายังไง ผลลัพธ์ หนึ่ง. ลดความเครียดทันที สอง. ตัดความคิดฟุ้งซ่านออกได้ ข้อคิดที่ สาม ใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ กับความกังวล อธิบาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของสิ่งที่คุณกังวลจะไม่เกิดขึ้นจริง แต่สมองคุณให้ความสำคัญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวอย่างเปรียบเทียบ เหมือนคุณเตรียมสอบ ข้อสอบออกร้อยข้อ แต่คุณอ่าน หนึ่งพัน ข้อ แล้วหมดแรงก่อนสอบจริง วิธีใช้จริง เขียนความกังวลออกมา แล้วถามว่า ถ้าเลือกกังวลได้แค่สองเรื่อง ฉันจะเลือกอะไร ผลลัพธ์ หนึ่ง. สมองโล่งขึ้น สอง. ใช้พลังงานกับเรื่องสำคัญจริง ข้อคิดที่ ห้า กำหนดเวลาให้คิดแทนการคิดทั้งวัน อธิบาย คนคิดมากไม่ได้คิดเยอะเกินไป แต่คิดทั้งวัน วิธีใช้จริง ตั้งเวลา เช่น ยี่สิบ นาทีต่อวัน และให้คิดได้เต็มที่ในเวลานั้น ตัวอย่างเหมือนเด็กที่รู้ว่ามีเวลาร้องไห้ได้แค่ ห้า นาที เขาจะร้องเต็มที่แล้วหยุดง่ายขึ้น ผลลัพธ์ หนึ่ง. สมองไม่แบกทั้งวัน สอง. คุณควบคุมความคิดได้ ข้อคิดที่ หก ยอมรับว่าบางอย่างควบคุมไม่ได้ ชีวิตจะเบาขึ้นครึ่งหนึ่ง อธิบาย ความเครียดส่วนใหญ่มาจากพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ตัวอย่าง ความคิดคนอื่น เศรษฐกิจ อดีต เวลา วิธีใช้จริง แบ่งทุกเรื่องเป็นสองฝั่ง ควบคุมได้ ควบคุมไม่ได้ แล้วใช้พลังกับฝั่งแรก ผลลัพธ์ หนึ่ง. ความเครียดลดลงชัดเจน สอง. โฟกัสชีวิตดีขึ้น ข้อคิดที่ เจ็ด จำไว้ว่าการตัดสินใจที่ไม่สมบูรณ์แบบดีกว่าไม่ตัดสินใจเลย อธิบาย คนคิดมากมักรอจังหวะที่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งแทบไม่มีจริงอยู่แล้ว ตัวอย่าง เหมือนรอว่ายน้ำตอนที่มั่นใจว่าไม่มีคลื่นเลยทั้งชีวิต คุณอาจไม่ได้ลงน้ำเลยทั้งชีวิต วิธีใช้จริง ตั้งกฎส่วนตัว ถ้ามั่นใจ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับลุยได้ ผลลัพธ์ หนึ่ง. ชีวิตเดินหน้า สอง. โอกาสเพิ่มขึ้น
สรุปบทที่ สอง ถ้าคุณจำอะไรได้จากบทนี้ ผมอยากให้คุณจำแค่นี้ คุณไม่จำเป็นต้องชนะความคิดทุกครั้ง คุณแค่ต้องไม่ให้ความคิดชนะชีวิตคุณ คุณไม่ต้องหยุดคิด คุณแค่ต้องเลือกว่าจะคิดเรื่องอะไร และคิดเมื่อไหร่ และความจริงที่สวยงามคือ วันที่คุณเริ่มควบคุมความคิดได้ คุณจะรู้สึกเหมือนชีวิตเงียบลง ไม่ใช่เพราะปัญหาหาย แต่เพราะคุณแข็งแรงขึ้น
บทที่ สาม กับดักความคิดของคนวัย สามสิบ ที่ทำให้ชีวิตเหนื่อย โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว พอเข้าสู่วัย สามสิบ ชีวิตจะเริ่มมีโครงสร้าง หน้าที่ ความรับผิดชอบ สถานะทางสังคม ภาพลักษณ์ ความคาดหวังจากคนอื่น และความคาดหวังจากตัวเอง และสิ่งที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่ปัญหาภายนอก แต่คือกับดักความคิดที่คุณติดอยู่โดยไม่รู้ตัว บางความคิดดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่ แต่จริงๆ แล้วกำลังทำให้คุณเหนื่อย เครียด และกดตัวเองลงเงียบๆ บทนี้จะเปิดให้คุณเห็นกับดักที่คนวัย สามสิบ จำนวนมากติดอยู่ และวิธีหลุดออกมาแบบใช้ได้จริง กับดักที่ หนึ่ง ฉันต้องไปให้ทันคนอื่น อธิบาย ช่วงวัย สามสิบ คือช่วงที่คุณเริ่มเห็นว่า บางคนมีบ้าน บางคนแต่งงาน บางคนมีธุรกิจ บางคนรวย บางคนประสบความสำเร็จเร็วมาก แล้วเสียงในหัวคุณจะเริ่มพูดว่า ฉันช้าไปไหม ตัวอย่างเปรียบเทียบ ชีวิตไม่ใช่สนามวิ่งร้อยเมตร แต่มันคือสนามวิ่งมาราธอนที่แต่ละคนเริ่มคนละจุด แบกของคนละหนัก และวิ่งบนเส้นทางคนละแบบ วิธีหลุดจากกับดักนี้ เปลี่ยนคำถามจาก ฉันตามทันคนอื่นไหม เป็น ฉันดีขึ้นจากปีที่แล้วไหม ผลลัพธ์ กดดันตัวเองน้อยลง โฟกัสชีวิตตัวเองมากขึ้น ความสุขเพิ่มขึ้น กับดักที่สอง ฉันพลาดไม่ได้แล้ว อธิบาย วัย สามสิบ plus มักรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่เวลาลองผิดลองถูกแล้ว แต่ความจริงคือ คนที่หยุดลองมักหยุดเติบโต ตัวอย่าง เหมือนต้นไม้ ถ้าไม่ยอมให้ลมพัดเลย มันจะอ่อนแอและหักง่ายกว่าเดิม วิธีหลุด ตั้งกฎใหม่ให้ตัวเอง พลาดได้ แต่ต้องเรียนรู้กลับมา ผลลัพธ์ กล้าลอง กล้าตัดสินใจ เติบโตเร็วขึ้น กับดักที่ สาม ทุกอย่างต้องมั่นคงก่อน ฉันถึงจะมีความสุขได้ อธิบาย คนวัย สามสิบ มักเลื่อนความสุขไปอนาคต ขอเก็บเงินก่อน ขอให้ชีวิตนิ่งก่อน ขอให้ทุกอย่างลงตัวก่อน แต่ชีวิตไม่เคยนิ่งจริงๆ ตัวอย่าง เหมือนคุณบอกว่า จะไปทะเลตอนที่คลื่นหยุดหมด ซึ่งไม่มีวันเกิดขึ้น วิธีหลุด เริ่มสร้างความสุขเล็กๆ ในชีวิตปัจจุบัน ผลลัพธ์ ใจไม่แห้ง มีพลังใช้ชีวิต กับดักที่ สี่ ฉันต้องเก่งทุกอย่าง อธิบาย วัย สามสิบ คือวัยที่คุณเริ่มรับบทหลายอย่าง พนักงาน หัวหน้า ลูก พ่อแม่ แฟน เพื่อน และคุณเริ่มคิดว่าต้องทำทุกบทให้ดีหมด ตัวอย่าง เหมือนคุณพยายามเป็นนักกีฬาสิบประเภทพร้อมกัน วิธีหลุด เลือกสามอย่างหลักที่สำคัญสุดในช่วงชีวิตนี้ ผลลัพธ์ ไม่หมดแรง คุณภาพชีวิตดีขึ้น กับดักที่ ห้า ฉันต้องเข้มแข็งตลอดเวลา อธิบาย คนวัย สามสิบ มักรู้สึกว่า ห้ามอ่อนแอ ห้ามเหนื่อย ห้ามพัง แต่ความจริงคือ การยอมรับว่าเหนื่อย คือสัญญาณของคนที่เข้าใจตัวเอง ตัวอย่าง เหมือนมือถือ ถ้าไม่ชาร์จ ต่อให้ดีแค่ไหนก็หมดแบต วิธีหลุด ให้ตัวเองมีวันพักแบบไม่รู้สึกผิด ผลลัพธ์ burnout ลดลง ใจแข็งแรงขึ้น กับดักที่ หก ฉันต้องทำให้ทุกคนพอใจ อธิบาย คนคิดมากมักกลัวคนไม่ชอบ คนไม่พอใจ คนผิดหวัง แต่ความจริงคือ คุณไม่สามารถเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน ตัวอย่าง แม้แต่ผลไม้ที่อร่อยที่สุด ก็มีคนไม่ชอบ วิธีหลุด ถามตัวเองว่า คนนี้สำคัญกับชีวิตฉันแค่ไหน ความเห็นเขาควรมีน้ำหนักระดับไหน ผลลัพธ์ ใจเบาขึ้น เป็นตัวเองมากขึ้น กับดักที่ เจ็ด ฉันต้องมีคำตอบของชีวิตแล้ว อธิบาย หลายคนคิดว่า อายุ สามสิบ ต้องรู้แล้วว่าจะทำอะไรทั้งชีวิต ต้องสำเร็จระดับไหน ต้องมีชีวิตแบบไหน แต่ความจริงคือ คนจำนวนมากเพิ่งค้นหาตัวเองเจอ ตอน สามสิบห้า สี่สิบ หรือมากกว่านั้น ตัวอย่าง หลายคนเปลี่ยนอาชีพตอนอายุ สี่สิบ แล้วมีความสุขกว่าเดิมมาก วิธีหลุด เปลี่ยนความคิดเป็น ฉันไม่ต้องรู้ทุกอย่าง ฉันแค่ต้องไปต่อ ผลลัพธ์ ความกดดันลดลง ชีวิตเปิดกว้างขึ้น สรุปบทที่ สาม ถ้าคุณอายุ สามสิบ แล้วรู้สึกเหนื่อยกับชีวิต บางทีคุณอาจไม่ได้เหนื่อยเพราะชีวิตยาก แต่เพราะคุณกำลังพยายามเป็นทุกอย่าง พร้อมกัน ตลอดเวลา จำไว้ คุณไม่ต้องแข่งกับใคร คุณไม่ต้องเก่งทุกอย่าง คุณไม่ต้องมั่นคงก่อนถึงจะมีความสุข คุณไม่ต้องมีคำตอบของชีวิตทั้งหมด คุณแค่ต้องใช้ชีวิตในเวอร์ชั่นที่ซื่อสัตย์กับตัวเองที่สุด บทที่ สี่ สร้างใจนิ่งแบบคนวัย สามสิบ ที่ผ่านโลกมาแล้ว นิ่งแบบไม่กดตัวเองและไม่ปล่อยชีวิตพัง พออายุเข้า สามสิบ สิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด อาจไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่การยอมรับ แต่คือความสงบในหัวตัวเอง ความสงบที่ทำให้คุณนอนหลับง่ายขึ้น ไม่คิดวนตอนกลางคืน ไม่เอาคำพูดคนอื่นมาทิ่มตัวเองทั้งวัน ไม่เอาอนาคตมาหลอกหลอนตัวเอง และข่าวดีคือ ใจนิ่งไม่ได้เกิดจากการหนีปัญหา แต่เกิดจากการเข้าใจชีวิตลึกขึ้น บทนี้คือเครื่องมือสำหรับสร้างใจนิ่งแบบใช้ได้จริงในชีวิตคนวัย สามสิบ บวก หลักที่ หนึ่ง นิ่ง เท่ากับไม่ใช่ไม่รู้สึก แต่คือรู้สึกแล้วไม่แตก อธิบาย คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า ใจนิ่งเท่ากับไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ความจริงคือ คนที่นิ่งรู้สึกเหมือนคุณทุกอย่าง แค่เขาไม่ปล่อยให้ความรู้สึกควบคุมชีวิต ตัวอย่างเปรียบเทียบ คลื่นทะเลยังมีอยู่เสมอ แต่ทะเลลึกนิ่งกว่าเสมอ วิธีใช้จริง เวลามีอารมณ์แรง อย่าพยายามกด ให้เปลี่ยนเป็น รับรู้ ตั้งชื่อ ปล่อยผ่าน เช่น ตอนนี้ฉันกำลังกังวล ตอนนี้ฉันกำลังโกรธ ผลลัพธ์ อารมณ์ลดแรงลง ไม่ระเบิดใส่คนอื่น ไม่ทำร้ายตัวเอง หลักที่สอง เว้นช่องว่างระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับการตอบสนอง อธิบาย ชีวิตจะเบาขึ้นมากถ้าคุณไม่ตอบสนองทุกอย่างทันที ตัวอย่าง ข้อความที่ทำให้คุณไม่พอใจ ถ้าตอบทันทีมักแรง แต่ถ้าตอบตอนใจนิ่งมักฉลาดกว่า วิธีใช้จริง ตั้งกฎง่ายๆ เรื่องสำคัญอย่าตอบตอนอารมณ์แรง ผลลัพธ์ ตัดสินใจดีขึ้น ปัญหาชีวิตลดลง หลักที่ สาม เลือกสงครามที่จะสู้ อธิบาย คนวัย สามสิบ ที่เหนื่อย มักพยายามชนะทุกเรื่อง แต่คนที่นิ่งจริง เลือกเฉพาะเรื่องที่คุ้มพลังชีวิต ตัวอย่างเปรียบเทียบ เหมือนเกม คุณมีพลังแค่ หนึ่งร้อย ถ้าใช้ทุกด่าน คุณจะหมดแรงก่อนบอสจริง วิธีใช้จริง ถามตัวเองก่อนตอบโต้ เรื่องนี้สำคัญกับชีวิตฉันหนึ่งปีข้างหน้าไหม ผลลัพธ์ พลังชีวิตเพิ่ม ความเครียดลด หลักที่ สี่ ยอมรับว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดถึงคุณมากอย่างที่คุณคิด อธิบาย นี่คือความจริงที่ช่วยให้ใจนิ่งขึ้นมาก คนส่วนใหญ่กำลังยุ่งกับชีวิตตัวเอง ตัวอย่าง คุณอาจคิดว่าคุณทำอะไรพลาด คนจะจำไปตลอด แต่จริงๆ เขาลืมตั้งแต่วันรุ่งขึ้นแล้ว ผลลัพธ์ กล้าเป็นตัวเอง ไม่แบกสายตาคนอื่น หลักที่ ห้า หยุดเอาความผิดพลาดเก่ามาตัดสินตัวเองวันนี้ อธิบาย คนวัย สามสิบ บวก มักมีอดีตที่อยากลืม แต่หลายคนยังเอามันมาทำร้ายตัวเอง ตัวอย่างเปรียบเทียบ เหมือนคุณเอาหนังสือบทเก่ามาอ่านซ้ำทุกวัน ทั้งที่คุณเขียนบทใหม่ได้แล้ว วิธีใช้จริง ถามตัวเอง ถ้าเพื่อนฉันพลาดแบบนี้ ฉันจะตัดสินเขาแบบเดียวกับที่ตัดสินตัวเองไหม ผลลัพธ์ ใจเบาขึ้น ความมั่นใจกลับมา หลักที่ หก สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้หัวใจตัวเอง อธิบาย คนวัย สามสิบ ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งที่ที่คุณเป็นตัวเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่าง อาจเป็นเพื่อนหนึ่งคน งานอดิเรก การออกกำลังกาย การเขียน การอยู่คนเดียว ผลลัพธ์ ฟื้นพลังเร็ว ไม่สะสมความเครียด หลักที่ เจ็ด ยอมรับว่าชีวิตไม่เคยนิ่ง แต่ใจคุณนิ่งได้ อธิบาย ถ้าคุณรอให้ชีวิตนิ่งก่อน คุณจะไม่มีวันนิ่ง เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ตัวอย่างเปรียบเทียบ เหมือนเรียนเซิร์ฟ คุณไม่ได้รอให้ทะเลเรียบ แต่คุณเรียนรู้วิธีอยู่กับคลื่น ผลลัพธ์ รับมือปัญหาได้ดีขึ้น ไม่กลัวอนาคตเกินไป สรุปบทที่ สี่ คนวัย สามสิบ ไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด รวยที่สุด สำเร็จที่สุด แต่ถ้าคุณควบคุมใจตัวเองได้ คุณจะรับมือชีวิตได้ดีกว่าคนส่วนใหญ่ ไม่พังง่าย ไม่เสียตัวเองให้ความกดดัน จำไว้ ใจนิ่งไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการอยู่กับโลก โดยที่โลกทำร้ายคุณได้น้อยลง
ถ้าคุณอ่านมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณหยุดสักห้าวินาที แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ที่ผ่านมา ฉันเหนื่อยกับชีวิต หรือเหนื่อยกับความคิดของตัวเอง และถ้าคำตอบคือ คุณเหนื่อยกับความคิดตัวเอง ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณไม่ได้ผิดปกติ และคุณไม่ได้เดินทางช้าเกินไป คุณแค่เป็นคนที่รู้จักโลกเร็วเกินไป เข้าใจความจริงเร็วเกินไป และแบกทุกอย่างไว้เงียบๆนานเกินไป ความจริงที่อยากให้คุณจำไปตลอดชีวิต วัย สามสิบ ไม่ใช่วัยที่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่มันคือวัยที่คุณเริ่มเข้าใจว่า ไม่มีใครรู้คำตอบชีวิตทั้งหมด ไม่มีใครมั่นใจตลอดเวลา ไม่มีใครไม่เคยกลัว ไม่มีใครไม่เคยพลาด แต่สิ่งที่แยกคนที่ไปต่อได้กับคนที่เหนื่อยจนหยุดเดินคือ คนที่ไปต่อไม่ใช่คนที่ไม่คิดมาก แต่คือคนที่ไม่ปล่อยให้ความคิดทำลายชีวิตตัวเอง ถ้าคุณจำอะไรได้จากบทความนี้ ขอให้จำห้าอย่างนี้ หนึ่ง คุณไม่ต้องไปทันใคร ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน มันคือการเดินทางที่มีแค่คุณรู้ว่าอะไรสำคัญ สอง คุณพลาดได้ คนที่เติบโตเร็วที่สุดไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วยังลุก สาม คุณไม่ต้องทำให้ทุกคนพอใจ คนที่ควรพอใจคุณมากที่สุดคือ ตัวคุณเอง สี่ คุณไม่ต้องมีคำตอบชีวิตทั้งหมดวันนี้ คุณแค่ต้องยังไปต่อ ยังเรียนรู้ ยังเติบโต ห้า ความคิดคือเครื่องมือ อย่าให้มันกลายเป็นคุก ประโยคที่ผมอยากฝากไว้กับคุณ วันที่คุณอายุ สามสิบ ชีวิตไม่ได้ต้องการให้คุณเก่งขึ้นตลอดเวลา แต่ชีวิตกำลังสอนคุณว่า ให้คุณอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น เพราะคุณผ่านอะไรมาเยอะแล้ว มากกว่าที่หลายคนรู้ มากกว่าที่คุณเคยยอมรับกับตัวเอง และสุดท้าย ถ้าวันไหนคุณคิดมากอีก กังวลอีก กลัวอีก อย่าเพิ่งโทษตัวเอง ให้จำไว้ว่า คุณแค่เป็นมนุษย์ที่กำลังพยายามใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเท่าที่คุณทำได้ และบางครั้งแค่นั้นก็เก่งมากแล้ว ฝากถึงคุณ คนที่กำลังฟังอยู่ ถ้าตอนนี้คุณกำลังเหนื่อย กำลังสับสน กำลังรู้สึกว่าชีวิตมันหนัก ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว และไม่ว่าคุณกำลังผ่านอะไรอยู่ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เหมือนทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตคุณ